ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมี Honda มาแนะนำกันนะครับผมเป็น Honda City Type Z นะครับ ปี 2001 เครื่องยนต์ B15B นะครับ 1500 cc ครับผมทรงสวยๆกันเลยนะครับ มีชุดสเกิร์ตรอบคันครับคันนี้ รถใช้น้ำมัน 91-95 นะครับผมประหยัดมากๆเลยนะครับ ราคานะครับคันนี้ 59,000 บาท เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับ เข้านิ่มๆ ภายในก็สวยนะผมเบาะผ้าสะอาดสวย ภายนอกสีสันยังดูดีนะครับ เงางามไม่แตกไม่ลอกนะครับ สีเดิมๆบางๆกันเลยนะครับ มีล้อแม็กนะครับผม แม็กสวยยางดีนะครับ City Type Z ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ สวยสะอาดมีวิทยุ JVC นะครับผม เป็นหน้าต่างมือหมุนนะครับคันนี้เป็นหน้าต่างมือหมุนนะครับ นี่นะครับผมรีวิวเรื่อยนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับผมเบาะไม่ขาดไม่โทรมนะครับ ไม่เปื้อนเลยนะครับ ช่วงล่างก็ยังดีนะครับเพิ่งทำมาใหม่ ชุดแต่งรอบคันนะผมเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ ภาษี 65 นะครับผมราคา 59,000 บาท ห้องเครื่องก็เดิมๆเลยนะครับ ตะเข็บซ้ายขวา ไม่มีร่องรอยการซ่อม ไม่มีร่องรอยการชนหนักนะครับ ตัวถังนะครับผม เล่มเอกสารครบนะครับ คู่มือมีนะครับผมกุญแจรีโมท พิกัดดูรถอยู่ที่บางบัวทองนะครับนนทบุรี สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปมาลงใหม่ๆทุกวัน คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ